สวัสดีครับ ผมนายOngArt ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์สองหนึ่งสี่ คราวนี้ผมจะมาสอนการสร้างชิ้นงาน แกนก้านถีบนะครับ ชิ้นงานง่ายๆ ที่น่าจะทำเป็นกันทุกคน <laughs> ก็ไม่มีมาก เริ่มต้นจาก sketch center line อยู่ ก็ว่า กำหนดอันนี้เป็น for construction อยู่จุดปลาย ฝั่งหนึ่ง แล้วก็ สร้างเส้นขึ้นมา จับ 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 แบบ แบบ จับ กำหนดขนาด สามสี่ เจ็ดหก แล้วก็ หนึ่งสามสาม ส่วนเรื่องรัศมีก็ทิ้งๆไว้ก่อน เพราะในแบบนั้นไม่ได้ให้มาด้วย ก็กะกะจากรูปอะ กะกะจากรูปเอานะครับ ประมาณเนี้ย ถือว่าใช้ได้อะ ก็ สั่ง default ไว้ สั่ง automatic close ด้วย default เสร็จ แล้วก็ สองข้างหน้า สเก็ตหน่อย ใช้ extrude cut พื้นผิวมา ใช้ center rectangular วาดสี่เหลี่ยม กำหนดขนาด กว้าง ห้าคูณห้า แล้วก็ extrude cut ชัวร์ ตัดลึกเข้ามาจน up to next ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนอีกข้างก็ทำเหมือนเหมือนกัน ใช้สเก็ตขึ้นมาบนนี้ วาดขึ้นมา วาด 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 ห้าคูณห้า คูณห้า แล้วก็ extrude cut
แล้วก็พูดไปว่าในเพลง
to surface
ก็ได้ ไปเอาแล้ว เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ ชิ้นงาน
เดี๋ยวเอา
เรนเดอร์ให้ดูหน่อย เดี๋ยวมันจะสั้นเกินไป
ไม่ใช่